วันนี้ก็จะมานำเสนอแขนพ่นยาครับ ความยาว 4 เมตรนะครับ มีทั้งหมด 12 หัวพ่นครับ นะครับ ชุดหนึ่งก็ 3 หัวพ่นนะครับ ขนาดรู 0.3 มิลนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะดัดแปลงต่อสูงขึ้นไป ประมาณเมตร 20นะครับ ตรงนี้ ข้อดีคือตัวนี้เราสามารถจะพ่นในแปลง มันสำปะหลังหรือว่าต้นอ้อยเนี่ยที่ความสูง เลยศีรษะเราขึ้นไปนะครับ เนี่ยก็จะสามารถพ่นได้พร้อมกัน4รอบ นะครับ แล้วก็จะประหยัดยาปุ๋ย ทางใบของเราด้วยนะครับ ทีนี้ ข้อดีที่แตกต่างจากแขนพ่นทั่วไปก็คือ เวลาเราเข้าไปในแปลงมันสำปะหลังที่ใบท่วมหัวแล้วเนี่ย แขนพ่น โดยทั่วไปเนี่ยมันจะ มีโอกาสชนใบ ชนใต้ใบนะ ซึ่งจังหวะที่ชนใบมันก็จะกลายเป็นหยดน้ำลงมา ก็จะ การกระจายก็ไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะ เปลืองยาด้วยนะครับ นะแล้วก็บางทีต้อง คนพ่นก็ต้อง ถือ สูงตลอดเวลา นะมันก็จะ ประสิทธิภาพก็จะลดลงไปนิดนึงนะครับแต่ถ้า พ่นในแปลง มันสำปะหลังที่ต่ำก็สามารถพ่นได้ แต่ตัวนี้ก็สามารถพ่นได้4ร่องนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกใช้หัวพ่นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มันก็จะถอดประกอบได้ง่ายนะครับ ถอดทำความสะอาดเช็ดได้ง่ายนะครับ การยึดเกาะต่างๆนะเราใช้อลูมิเนียมโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ การยึดเกาะก็ ควรจะมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ เรายึดเกาะกับถังเนี่ยเราไม่ได้เจาะยึดเลยนะเราใช้การ ล็อกเอานะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะ เสริมด้วยขอเกี่ยวปรับระดับนะฮะ ป้องกัน การเอียงนะครับ นะเราเสริมด้านที่เบากว่านะ คือ การวางแขนเนี่ยมันจะไม่สมดุลพอดีไม่ได้กึ่งกลาง เราก็เอาขอเกี่ยวด้านที่มีน้ำหนักมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเราก็ต้องทำการเทสก่อน เทส ระบบน้ำนะครับ มีการรั่วหรือเปล่านะครับ